วัสดีค่ะ วันสีชมพูนะคะ ชมพูตั้งแต่ศีรษะและเสื้อนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะอ่าวันนี้เป็นวันตามใจตัวเองแห่งชาตินะคะ ปรนเปรอตัวเองแห่งชาติค่ะ นี่เลยนะคะ คุณซี่จะทานให้ดูนะคะ เป็นคลิปแรกเลยนะ <laughs> ที่คุณซี่จะมาทานขนมให้ดูอ่านี่เลยอะไรคะ ขนมลาค่ะโอ้โหนะก่อนจะกินปกติอะนะปกตินะคุณซี่ก็แบบโหมันมันหวานใช่ไหมคะมันหวานเนี่ยมันก็จะทำน้ำตาลเราเยอะอะไรเงี้ยจะทำให้แบบเอ้ย ตอนนี้นะคะวันนี้ไม่คิดนะไม่คิดเยอะนะคะปรนเปรอตัวเองนะคะอยากทานทานนะคะอยากทานทานให้อิ่มทานให้สะใจทานให้หนำใจนะคะทำทุกอย่างที่ใจเราต้องการนะคะอยากทานอะไรทานนะอย่าห้ามตัวเองพอเราทานแล้วเราจะมีความสุขนะคะเพราะเรามีความสุขมากๆปรนเปรอตัวเองให้มีความสุขมากๆนะคะทั้งแบบ ดูแลผิวพรรณใช่ไหมคะทานอาหารที่อยากทานนะคะแล้วก็บำรุงสุขภาพทานอาหารเสริมต่างๆที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนาะไหนจะคอลลาเจนก็กระดูกผมผิวใช่ไหมคะอ่าอย่างคอลลาเจนก็สมควรที่จะมีไว้ทานนะคะสาวๆทั้งหลายนะคะโดยเฉพาะที่แบบห้าสิบอัพขึ้นแล้วอย่างเช่นคุณซี่เป็นต้นนะคะคุณซี่ก็ห้าสิบอัพแล้วนะคะแต่ที่ยังดูดีได้อย่างนี้เพราะว่าเราดูแลตัวเองมาตลอดนะคะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพและรักสุขภาพแล้วก็ใส่ใจเรื่องผิวสวยนะคะถึงได้มาแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เราใช้อยู่นะคะทุกคนก็สามารถมีใช้ได้นะคะอ้าวว่าแล้วก็จะทานให้ชม <laughs> อืมนะคะ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้าย <laughs> เมื่อกี้คุณนี่ทานไปแล้วชิ้นหนึ่งแต่ลืมไปว่าเราน่าจะทำคลิปให้เพื่อนๆเนาะอืม เอาให้สะใจนะคะนึกไปถึงในวัยเด็กนะคะในวัยเด็กเรามีความสุขอะไรอะเป็นความสุขง่ายๆแบบนั้นเลยนะคะแล้วเราเวลาที่เรามีความสุขมากๆแล้วเนาะเราก็มันจะสุขมันจะล้นออกไปข้างนอกไงคะมันจะทำให้เราเนี่ยมันจะทำให้เรามันจะเกิดจากความรู้สึกในใจของเราเลยนะคะที่แบบเราอยากจะแบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะแบ่งปันให้ผู้อื่นได้รู้ได้มีความสุขเหมือนเราได้ใช้ของดีเหมือนเรานะคะได้รู้วิธีที่จะเขาเรียกว่าดูแลร่างกายแล้วก็รักษาจิตใจนะคะรักษาให้ตัวเองมีความสุขได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะ <laughs> อย่างเช่นอันนี้เราก็สามารถมีทานแล้วก็ทานอย่างมีความสุขด้วยนะคะอย่าไปกักตัวเองว่าเฮ้ยฉันทานอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไม่เอาค่ะทานเท่าไหร่เผาผลาญเท่านั้นนะคะสั่งตัวเองนะทุกอย่างเราสั่งได้จริงๆนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆอ่าแต่ที่สำคัญเนาะอย่าฝืนใจตัวเองนะอยากได้อะไรอยากทำอะไรทำนะคะที่ไม่ผิดศีลธรรมนะคะที่ไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะนี่เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อน